สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องวันล้านวิวนะคะ พาเพื่อนๆมาดูต้น ก้ามปูนะคะ ก้ามปูหรือไม่ไม่แน่ใจนะคะ กุหลาบแดงปลูกเอาไว้แล้วก็ตกแต่งเอาไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือปลูกในกระถางแฝนนะคะ เนี่ยค่ะ ความสวยก็จะได้แค่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แฝนไว้เป็นชั้นแบบนี้นะคะ เนี่ย นะคะ เนี่ยแฝนไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่านะคะวันนี้ก็จะมีไอเดียเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆสำหรับปลูกต้นก้ามปูให้สวยเพิ่มมูลค่ากันนะคะ แล้วออกมาสวยดูดี ไปดูกันค่ะว่ากุหลาบแดงหรือช่องวันทำแบบไหนกันค่ะเพื่อนๆไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะ ที่ช่องวันเด็ดมานะคะ ก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะพอได้มาแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาแปลงโฉมกันนะคะ เพื่อนๆรอลุ้นว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ และสิ่งสำคัญในการปลูกก็คือดินร่วนๆนะคะเพื่อนกุหลาบแดงก็ไปขุดมาจากข้างๆบ้านตามเคยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็ จะห่างไกลจากร้านที่เขาขายดินนิดนึงนะคะ กุหลาบแดงก็เลยต้องเอาจากข้างๆบ้านนี้ค่ะมาปลูกนะคะเนี่ยค่ะ ก็โกยดินมาจากต้นไม้ใต้โคนต้นไม้ที่มีใบไม้ผุๆนะคะ เอามานะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ วันนี้ก็จะแปลงจากถ้วยโฟมแบบนี้นะคะ ถ้วยโฟมที่เพื่อนๆมองว่าเป็นขยะนะคะ วันนี้ช่องวันจะนำมารีไซเคิลนะคะ ทำเป็นกระถางสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อกระถางต้นไม้นะคะ บางทีของเหลือใช้เรานำมาดัดแปลงก็ออกมาสวยดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเจาะรูนะคะเพื่อนไม่ต้องเจาะเลยค่ะ นะคะ จากนั้นเราตักดินตัวนี้ใส่ลงไป สักแค่นี้หนึ่งนะคะเพื่อนใส่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยแค่นี้ หลังจากนั้นเราเอาติงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เลือกกิ่งสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ใบที่ไม่สวยเราก็เด็ดออกไป นะคะเนี่ยอ่า แล้วเราก็จัดวางไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยาวเกินเราก็เด็ดออกไป นะคะเนี่ยแล้วเราก็วางไว้แบบนี้ นะคะ อันนี้กุหลาบแดงหรือช่องวันเด็ดมานะคะ ใบเขาห้อยเราก็ตกแต่งให้เขา ขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ยยาวเกินเราก็เด็ดออกไป นะคะ อันนี้ก็ไว้ตรงกลางได้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เราก็เลือกกิ่งที่ยาวๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เลือกกิ่งที่ยาวๆนิดนึงนะคะเพื่อน นะคะ แล้วก็ดึงใบที่มันเสียๆออกให้หมดนะคะ เรียงเอาไว้ เพราะว่าอันนี้ถึงยังไงเราก็ดึงจากต้นเก่าเราตัดทิ้งนะคะ อ่า เราก็เอามาแปลงเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลายๆกิ่งนะคะ ดีกว่าทิ้งนะคะ เราก็นำมาดัดแปลงเอาแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดทิ้งก็เสียดายนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะทุกคน เนี่ย เราก็เอาดินตัวนี้ใส่ ตรงกลางแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ก็จะได้หน้าตาที่เป็นแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเพิ่มดินลงไปได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ให้ใกล้นิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จัดแต่งให้ดินเข้าไปอยู่ ให้เต็มนะคะ อ่า นะคะเพื่อนๆ เนี่ยแล้วตรงกลางที่ยังไม่สวยนะคะ ที่ยังไม่เต็มอยู่นะคะ เราก็เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป นะคะ หากิ่ง หากิ่งสวยๆนิดนึง ใกล้จะหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตกแต่งซะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ บางทีของเหลือใช้ของเราเนี่ยเวลา เขาจัดออกมาแล้วนะคะ ก็จะสวย เหมือนกับว่าเราไปซื้อต้นไม้มาใหม่มาจัดหน้าบ้านเลยล่ะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะทุกคน เพื่อนๆจะงงนะคะว่า เนี่ยปลูกแบบนี้แล้วจะสวยได้ไงนะคะ เพราะว่าเขายังไม่แตกนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อน เราหาสิ่งนี้มานะคะ นี่ค่ะ ฝาพัดลมแล้วเราผูกลวดให้สามด้านแบบนี้นะคะ เนี่ยผูกเอาไว้นะคะ ด้านบนเราก็เอาไปเกี่ยวได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็วางไว้ในนี้เลย นะคะเพื่อน แล้วเราก็ รดน้ำเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำไว้แบบนี้ โดยไม่ต้องเจาะนะคะเพื่อน เพราะว่าน้ำตัวนี้นะคะ เขาก็จะ กินได้ตลอดนะคะ เพราะว่าต้นก้ามปู คล้ายๆก้ามปูหรือเปล่านะคะ กาบปูกับ ก็ไม่ใช่กาบนะคะ มันไม่ใช่กาบหอยต้นนี้กุหลาบแดงหรือช่องวันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกต้นอะไรนะคะ แต่ว่านะคะ พอเขา ออกมาเสร็จนะคะ เพื่อนเวลาเขาแตกออกมาน่ะ ใบเขาจะบาน นะคะ อันนี้คือทำคลิปแรกหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อน แล้วเราก็นำไปแขวนนะคะ นำไปแขวนเอาไว้นะคะ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็เวลาทำแบบนี้เสร็จเพื่อนๆนำผงชูรสหยอดให้เขานิดนึงนะคะ ให้ใบเขาแตกไวแล้วก็ ก็สวยนะคะ เนี่ยเราก็หยอดลงไป แบบนี้นะคะ ใส่ออกไปไว้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ที่จริงละลายน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ อันนี้กุหลาบแดงก็ช่องวันก็จะทำไว้แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับใช้กับต้นไม้นะคะ ที่เก็บไว้เป็นขวดแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปแฝนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะ หน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ เรานำมาแฝนเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ เขาก็จะบานเต็มฝาพัดลมพอดีเลยนะคะ มองก็คล้ายๆดอกบัวเลยนะคะ แต่เป็นสีม่วงแค่นั้นเองนะคะ เพื่อน เขาก็สวยงามนะคะ สวยงามมากๆนะคะ มองให้ดีๆนะคะเพื่อน บางทีของเหลือใช้แค่เรานำมาดัดแปลงนะคะ เขาก็จะสวยโดยที่ไม่ต้องไปซื้อจากที่ไหนเลย เพราะว่า เรา ทำแบบนี้คือไอเดียของเรานะคะ ไม่เหมือนใครแน่นะคะ ไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นไอเดียของเรานะคะ ทุกคน สวยไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะ เคล็ดลับดีๆ ไอเดียเด็ดๆที่ช่องวันนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ และนะคะ ฝาพัดลมหรือถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ เวลาเราทำมาแฝนแบบนี้แล้วจะสวยมากๆเลย ทุกคนเห็นไหมว่าเวลาเขาบานน่ะ มันจะสวย นะคะ เนี่ยค่ะ คืออันนี้ยังยังเพิ่งปลูกนะคะ เขายังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวช่องวันจะมาอัปเดตให้ดูเวลาเขาบานเต็มนะคะ ก็จะคล้ายๆกับต้นนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับต้นนี้เลย เวลาเขาบานออกมาเนี่ยจะสวยเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะทุกคน นะคะ เหมือนกันเลยนะคะเนี่ย ปลูกเอาไว้นะคะ ก็จะสวยบานห้อยใบก็จะห้อยลงมาแบบนี้ นะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นพัดลมเท่าไหร่เวลาสักพักหนึ่งอะนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ที่นำมาฝากนะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วสามารถนำไปทำได้หลายไอเดียเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลายอย่างนะคะที่ปลูกเอาไว้ กระมังปลูกด้วยแบบนี้นะคะ ก็สวยเห็นไหมคะ ใบก็จะสวยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถที่ยืนชมดอกไม้หน้าบ้านของเราโดยไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ มองให้ดีๆนะคะ สวย เพราะว่า เวลาเขาแตกออกมาเนี่ยเขาจะเต็มฝาพัดลมพอดีเลยนะคะ เพื่อน จะสวยงามนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุหลาบแดงด้วยนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะคะ ช่องวันนะคะ ก็มีสองช่องนะคะ ช่องกุหลาบแดงแล้วก็ช่องวันล้านวิว อันนี้ก็ นี่แหละค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเคล็ดลับดีๆ ไอเดียดีๆ ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆกันบ่อยๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ